คุณศิริ แก่นศักดิ์ศิริหรือเฮียเฮาเป็นลูกชายของคุณพ่อลีหังและคุณแม่เสียจริงแซ่ลี ครั้งนั้นคุณพ่อลีหังได้เดินทางจากครอบครัวที่สัวเถามณฑลแต้จิ๋วประเทศจีนมาเพียงลำพังเพื่อทำการค้าที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งคุณแม่เสียจริงผู้เป็นภรรยาทำหน้าที่ดูแลลูกน้อยทั้งหมดด้วยความอดทน หลังจากคุณแม่เสียชีวิตคุณศิริและน้องๆได้ล่อนเร่มาอยู่ที่ฮ่องกงโดยมีคุณพ่อลีหังคอยหาช่องทางในการนำตัวลูกๆมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยกันให้ได้แต่การเดินทางข้ามประเทศสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณศิริถูกรัฐบาลเวียดนามจับขังคุกนานถึงหนึ่งร้อยห้าวันหลังจากพยายามเดินทางมาหาพ่อที่ประเทศไทยแต่เรือถูกพายุถล่มจนอับปางที่น่านน้ำเวียดนามเสียก่อน จนในที่สุดฟ้าก็เปิดทางให้ลูกๆได้เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของพ่อบังเกิดเกล้าได้ในเวลาต่อมา ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปี คุณศิริได้เริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานที่บริษัทเม่งเซ้งจำกัดที่กรุงเทพค่าแรง หนึ่งร้อย บาทแต่ด้วยความเมตตาของคุณเกษมศรีโสพลผู้เป็นนายจ้างก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้วิชาธุรกิจให้คุณศิริอย่างเต็มความสามารถด้วยความซื่อสัตย์ขยันอดทนและสู้งานคุณศิริก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการในเวลาไม่นานนัก สิบเอ็ด ปีเต็มที่บริษัทเม่งเซ้งคุณศิริได้รับความรักความเมตตาจากคุณเกษมที่เปรียบได้เหมือนกับพ่ออีกคนหนึ่งก็ว่าได้ทั้งถ่ายทอดวิชาความรู้และมอบโอกาสดีๆทุกสิ่งเข้ามาในชีวิต หลังจากที่แต่งงานกับคุณสุวรรณาก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวและได้ย้ายถิ่นฐานกลับมาที่จังหวัดขอนแก่นโดยได้รับการช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่หลายฝ่ายได้ก่อตั้งขอนแก่นไทยพิพัฒน์อุดรไทยพิพัฒน์สิริแท็กเตอร์เอนจิเนียริ่งไทยพิพัฒน์วิศวการโยธา True Pro Plus ที พี อาร์ Group Thailand จำกัดและ Best Home Service and Engineering จำกัด กว่า สี่สิบห้า ปีในวงการคุณศิริได้อาศัยหลักการทำธุรกิจที่น่าสนใจและควรยึดถือเป็นเยี่ยงอย่างคือซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงใจกับลูกน้องและรู้จักการตั้งเป้าหมายในชีวิต จากความสามารถในการบริหารธุรกิจและวิสัยทัศน์ด้านการตลาดที่กว้างไกลทำให้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้ขอพระราชทานปริญญาบัตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการตลาดในฐานะนักธุรกิจผู้สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างไทยพิพัฒน์กรุ๊ปมีส่วนสร้างความแข็งแรงให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และวงการก่อสร้างให้กับแผ่นดินอีสานสร้างเกียรติศักดิ์ศรีในฐานะนักธุรกิจยอดนักสู้คนเล็กหัวใจใหญ่คนสำคัญในวงการธุรกิจของประเทศไทย